เพียงแผ่เมตตายามเช้าแค่หนึ่งลมหายใจ ชีวิตทั้งวันของคุณจะเปลี่ยน พลังบุญที่คุณส่งออกไป จะย้อนกลับมาหาคุณมากกว่าที่ใจเคยนึกถึง เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้อาตมาขอนำทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาของการตื่นรู้ภายในจิต ด้วยหลักธรรมะง่ายๆ แต่ลึกซึ้งจนสามารถเปลี่ยนพลังชีวิตของเราได้จริง นั่นคือการแผ่เมตตา อานุภาพแห่งเมตตานั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า เมื่อผู้ใดเจริญเมตตาเป็นนิจ จิตใจผู้นั้นจะสงบ ผ่องใส และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างที่ตนเองไม่เคยคาดคิดมาก่อน ทุกเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา จิตของเรายังบริสุทธิ์ ยังนุ่มนวล ยังไวต่อพลังงานแห่งความดี หากเราเริ่มต้นวันด้วยใจที่อบอุ่น ใจที่เกื้อกูล และใจที่ตั้งมั่นในความเมตตา พลังงานนั้นจะถูกส่งออกไปสู่จักรวาล ส่งออกไปสู่ผู้คนรอบข้าง และจะสะท้อนกลับมาเป็นความร่มเย็น เป็นความเจริญ เป็นบุญที่ค้ำจุนเราในทุกย่างก้าวตลอดทั้งวัน การแผ่เมตตาไม่ใช่แค่คำกล่าว ไม่ใช่แค่บทสวด แต่คือการตั้งใจจริงจากภายใน เป็นการน้อมใจว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุข จงพ้นทุกข์ เมื่อถ้อยคำนี้เกิดขึ้นพร้อมด้วยสติ พร้อมด้วยศรัทธา ใจจะเกิดพลังบางอย่างที่อ่อนโยน แต่หนักแน่น พลังที่พาให้เรามองโลกด้วยสายตาที่ต่างออกไป เห็นทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เห็นทุกชีวิตควรได้รับความเมตตาเช่นเดียวกัน และเมื่อจิตเราแผ่ความเมตตาออกไป แม้เพียงลมหายใจเดียว ใจของเราจะกว้างขึ้น เบาสบายขึ้น ไม่เหนื่อยกับโลกเท่าเดิม ไม่หนักใจเหมือนเมื่อวาน เพราะเมตตาคือธรรมะที่ล้างความโกรธ ล้างความเครียด ล้างความหม่นหมองได้อย่างรวดเร็วที่สุด ดังนั้น ยามเช้าแบบนี้ก่อนที่คุณจะออกไปเจอเรื่องราวมากมาย ก่อนที่คุณจะเผชิญคนที่คิดต่าง คำพูดที่ทำให้ใจไหว หรือเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ ขอให้คุณเริ่มต้นด้วยเมตตาเพียงเล็กน้อย แต่ลึกซึ้งจากภายใน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมพระพุทธองค์จึงย้ำเรื่องเมตตา ทำไมเมตตาจึงเป็นหนึ่งในธรรมะที่ทำให้ชีวิตเจริญเป็นลำดับ เพราะเมื่อใจเป็นบุญก่อน ทุกสิ่งที่ตามมาจะเบาลง จะดีขึ้น และจักรวาลจะมอบกลับมาให้คุณในทางที่เกินกว่าที่ใจคิดเสมอ เมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยเมตตา ใจของเราจะเหมือนภาชนะที่สะอาด พร้อมรับสิ่งดีๆ พร้อมสร้างเหตุที่งดงาม เพราะธรรมชาติของจิตนั้น หากมันอ่อนโยนตั้งแต่เช้า เหตุการณ์ทั้งวันก็จะอ่อนโยนตามไปด้วย ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะมุมมองของเราลึกขึ้น กว้างขึ้น และตั้งอยู่บนฐานแห่งเมตตาที่มั่นคง หลายคนสงสัยว่า การแผ่เมตตาเพียงไม่กี่วินาที จะมีพลังได้มากขนาดนั้นหรือ อาตมาขอบอกว่า พลังเมตตานั้นละเอียดกว่าที่คิด ละเอียดจนสามารถเปลี่ยนกระแสในใจ เปลี่ยนคลื่นความรู้สึก และเปลี่ยนการกระทำของเราแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ใจที่อ่อนโยนเพียงชั่วขณะหนึ่ง สามารถดับความโกรธก่อนที่มันจะก่อตัว สามารถละความหนักใจที่สะสมมาตลอดคืน และสามารถเปิดประตูบุญให้เข้ามาในชีวิตได้โดยไม่ต้องพยายามมาก เพราะเมตตานั้นไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เรามีพลังของความสงบ ทำให้เราตั้งมั่นอยู่ในความดี แม้จะมีคนเข้าใจผิด แม้จะมีเหตุไม่คาดคิด ใจเราก็ยังคงเหมือนผืนน้ำที่สงบ ไม่กระเพื่อมง่าย ไม่วุ่นวายตามแรงลมของโลกภายนอก
ในยามเช้าเช่นนี้ หากคุณหลับตาเพียงครู่หนึ่ง ตั้งใจน้อมจิตว่า ขอให้ตัวเราเป็นสุข ขอให้คนที่เรารักเป็นสุข ขอให้ผู้ที่เคยทำให้เราเจ็บใจ ก็จงเป็นสุขเช่นกัน คุณจะรู้สึกทันทีว่า ใจมันเบา เหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะการให้อภัยด้วยเมตตานั้น ไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นเพียงฝ่ายเดียว แต่ทำให้จิตเราหลุดพ้นจากพันธนาการของอารมณ์ที่คอยฉุดถ่วงเรามานาน และเมื่อใจเราปลอดโปร่ง พลังงานนี้จะแผ่ไปสู่บ้านของเรา ครอบครัวของเรา งานการของเรา คนรอบข้างก็รับรู้ได้โดยไม่ต้องพูด เพราะเมตตาเป็นพลังที่ส่องออกมาจากดวงตา จากน้ำเสียง จากสีหน้าที่ผ่อนคลาย มันคือบุญที่ทำได้ทันที และส่งผลทันที พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีเมตตา แม้หลับก็เป็นสุข แม้ตื่นก็เป็นสุข แม้ทำงานก็เป็นสุข เพราะใจที่แผ่เมตตาเป็นประจำ เป็นใจที่ไม่คิดร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ตัวเองหรือใครต้องเจ็บปวด ใจเช่นนี้แหละที่จะแผ่กระแสบุญออกไป ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดผู้คนดีๆ และดึงดูดโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ ลองสังเกตดูเถิด วันไหนที่เราเริ่มต้นเช้าด้วยความหงุดหงิด ทุกอย่างมักขัดใจไปหมด แต่วันไหนที่เราตั้งต้นด้วยเมตตา แม้จะมีเรื่องที่ไม่ราบรื่น ใจก็ยังพร้อมรับ พร้อมมองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความโกรธเกลียด และนี่แหละคือพลังที่เปลี่ยนทั้งวันของเรา จากวันที่ธรรมดาให้กลายเป็นวันที่มีความหมาย และเมื่อคุณทำบ่อยๆ ทำทุกเช้า ใจคุณจะเริ่มนิ่งขึ้นเอง เริ่มอ่อนโยนขึ้นเอง เริ่มเห็นว่าทุกชีวิตกำลังเดินบนเส้นทางที่ต่างกัน แต่ล้วนต้องการความสุขเหมือนกันทั้งนั้น นี่คือปัญญาที่เกิดจากเมตตา ปัญญาที่มาพร้อมกับความเข้าใจอันนุ่มนวล ไม่ใช่ปัญญาที่แข็งกร้าว และเมื่อตรงนี้เกิดขึ้นในใจ ชีวิตของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายใน เหมือนฟ้าหลังฝน เหมือนหัวใจที่เริ่มมองโลกด้วยสายตา ที่มีแสงแห่งธรรมส่องอยู่ตลอดเวลา
เมื่อเราแผ่เมตตาในยามเช้า เราไม่ได้เพียงส่งความปรารถนาดีออกไป แต่เรากำลังชำระจิตของตัวเองทีละชั้น ทีละความรู้สึก จิตที่เคยหม่น จิตที่เคยหนัก จิตที่เคยเต็มไปด้วยเรื่องเมื่อวาน จะค่อยๆคลี่ออก คลายออก เหมือนปมที่ถูกแก้อย่างแผ่วเบา จนใจเริ่มหายใจได้สะดวกขึ้น และยิ่งเราตั้งใจแผ่เมตตาจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ใช่เพียงคำพูดลอยๆ ความรู้สึกภายในจะเริ่มอุ่นขึ้น เหมือนมีแสงอ่อนๆส่องขึ้นกลางอก แสงนั้นจะค่อยๆขยายออก กระจายไปทั่วร่างกาย วิ่งผ่านดวงตา ผ่านน้ำเสียง ผ่านการกระทำของเราโดยไม่ต้องฝืนแม้แต่น้อย เพราะเมตตาที่แท้จริง มันเปลี่ยน ภายในก่อน และภายในนี่แหละ คือแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูด ภายนอกทั้งหลายให้เปลี่ยนตาม ลองสังเกตความรู้สึกนี้ให้ดี เมื่อเรามองคนด้วยเมตตา ใจเราจะอ่อนโยนลงทันที คนที่เคยทำให้เราไม่พอใจ ก็กลายเป็นเพียงมนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ คนที่เคยทำให้เราเจ็บใจ ก็กลายเป็นเพียงคนหนึ่งที่ยังมีความทุกข์เป็นของเขาเอง เราจะไม่อยากตอบโต้ ไม่อยากเอาคืน ไม่อยากสร้างกรรม เพราะใจที่มีเมตตาคือใจที่เห็นความจริงของชีวิตมากขึ้นทุกวัน และในช่วงเช้าที่โลกยังไม่วุ่นวาย ตอนที่ลมยังเย็น เสียงยังเงียบ แสงยังอ่อน นี่คือช่วงเวลาที่จิตเปิดรับได้ดีที่สุด หากเราสวดแผ่เมตตาเพียงไม่กี่ประโยค ใจจะไหลไปตามคำที่เรากล่าว ค่อยๆซึมเข้าไปในอารมณ์ ค่อยๆปรับความรู้สึกให้เข้าใกล้ความสงบมากขึ้น และความสงบนี้แหละ คือสนามพลังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีเมตตาเป็นที่ตั้ง ย่อมมีเทพรักษา ย่อมมีสิ่งดีคุ้มครอง ย่อมมีเคราะห์น้อย ย่อมมีความสุขมาก เมตตาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราปราศจากปัญหา แต่มันทำให้ใจของเรามีพื้นที่ว่างมากพอที่จะรับมือกับทุกปัญหาได้อย่างสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่ลนลาน ไม่เจ็บเกินเหตุ เพราะคนที่มีเมตตาเป็นคนที่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ดับอารมณ์ก่อนที่มันจะเผาตัวเอง และนี่คือปัญญาระดับลึกที่ธรรมะให้ ในทุกๆลมหายใจที่เราแผ่เมตตาออกไป เรากำลังเปลี่ยนตัวเองทีละนิด เหมือนหยดน้ำที่ตกลงในสระทุกวัน แม้มันจะเล็กน้อย แต่วันหนึ่งสระจะเต็ม ใจเราก็เช่นเดียวกัน ยิ่งแผ่เมตตามากเท่าไหร่ ใจจะยิ่งกว้าง ยิ่งอ่อนโยน ยิ่งเข้มแข็งในแบบที่สงบ ไม่ใช่เข้มแข็งในแบบที่กดทับตัวเอง และเมื่อใจมีเมตตาอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นความงามของชีวิต ซึ่งไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ บางครั้งเป็นเพียงลมหายใจเบาๆที่เรารู้สึกว่า วันนี้เราไม่โกรธใคร วันนี้เราไม่อยากทำร้ายใคร วันนี้เราพร้อมให้อภัย พร้อมเข้าใจ พร้อมวางใจไว้ที่ความสงบมากกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง แบบที่ไม่ต้องขอพรที่ไหน ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากภายนอก เพราะปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้น ในขณะที่ใจเรานุ่มลง และในขณะที่เมตตาเริ่มทำงานในจิตของเราอย่างลึกซึ้ง
เมื่อเราฝึกแผ่เมตตาบ่อยๆ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน นั่นคือ ใจคุณจะไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิม ความโกรธที่เคยพุ่งขึ้นเร็ว จะช้าลง ความน้อยใจที่เคยทำให้คุณเสียน้ำตา จะอ่อนกำลังลง ความวุ่นวายในหัวที่เคยทำให้คุณนอนไม่หลับ จะค่อยๆเบาบางลง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลโดยตรงของใจที่เต็มไปด้วยเมตตา หลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังถือหินก้อนใหญ่ ถือความแค้น ถือความผิดหวัง ถือความไม่เข้าใจ ถือคำพูดร้ายๆ ที่เคยโดนทิ้งไว้ในใจ แต่เมื่อคุณแผ่เมตตาออกไปเรื่อยๆ ใจที่เคยแข็งเป็นหิน จะค่อยๆนิ่มลง น้ำหนักที่เคยแบกไว้ จะค่อยๆวางลงอย่างไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าใจมันเบากว่าที่เคยเป็นมาทั้งชีวิต และในความเบานั้นเอง คุณจะเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่เรามักมองข้ามมาตลอด เสียงของหัวใจตัวเองที่กำลังบอกว่า ฉันอยากมีความสุขนะ ฉันอยากให้อภัยนะ ฉันอยากมีวันที่สงบ มากกว่าที่เจ็บปวดนะ เสียงนั้นจะดังขึ้น เมื่อใจเริ่มสะอาด เมื่อกิเลสเริ่มเบาบาง และเมื่อเมตตาเริ่มทำงานจากภายในอย่างแท้จริง ลองฟังใจตัวเองสักครู่ แล้วคุณจะเห็นว่าใจมันอ่อนโยนมากกว่าที่คิด เพียงแต่เราปิดมันไว้ด้วยบาดแผลเก่าๆ ปิดด้วยความคาดหวังที่มากเกินไป ปิดด้วยคำพูดของคนที่ไม่เข้าใจเรา แต่ทันทีที่คุณแผ่เมตตา ใจเหมือนมีลมพัดผ่าน พัดเอาฝุ่นเก่าที่เกาะอยู่มานานออกไปทีละชั้น ทีละชั้น จนเริ่มเห็นความสว่างที่ซ่อนอยู่มานาน และเมื่อจิตเริ่มสว่าง เมตตาจะไม่ใช่เพียงถ้อยคำที่กล่าว แต่จะกลายเป็นลมหายใจของคุณ กลายเป็นแววตาที่อ่อนโยน กลายเป็นท่าทีที่สงบ กลายเป็นพลังที่ทำให้คนข้างๆรู้สึกปลอดภัย แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรเลยก็ตาม เพราะเมตตาที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ในถ้อยคำ แต่อยู่ในภาวะของใจ ในเช้าวันหนึ่ง คุณอาจเดินผ่านใครสักคนที่กำลังเหนื่อยล้า คุณอาจส่งเพียงรอยยิ้มเล็กๆ หรือแค่คิดในใจว่า ขอให้เขามีความสุข คุณอาจจะไม่รู้ แต่พลังนั้นส่งไปถึงเขา อาจจะไม่ใช่ในทันที แต่กระแสของความหวังดีนั้น จะทำให้บรรยากาศรอบตัวคุณเบาลง ทำให้คนที่ได้สัมผัสคุณ รู้สึกเหมือนโลกใบนี้ยังมีความอบอุ่นเหลืออยู่ และเมื่อคุณทำสิ่งนี้ทุกวัน เช้าแล้วเช้าเล่า ใจของคุณจะเปลี่ยนระดับขึ้นไปอีกขั้น จากเมตตาแบบให้ กลายเป็นเมตตาแบบเป็น คือไม่ต้องพยายามแผ่เมตตา ไม่ต้องตั้งใจทำให้ใครดี แต่ตัวคุณทั้งคน เป็นแหล่งพลังเมตตาอยู่แล้ว เดินไปทางไหน ผู้คนก็รู้สึกสบายใจ คุยกับคุณแล้วใจเขาก็สงบ ร่วมงานกับคุณ แล้วเคารพโดยไม่ต้องบอก และนี่แหละ คือบุญที่เกิดขึ้นลึกที่สุด บุญที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่โลกเห็นเอง เทวดาเห็นเอง และชีวิตจะตอบแทนคุณเองโดยธรรมชาติ เมตตาไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกก่อน แต่มันเปลี่ยนความสั่นสะเทือนในใจคุณ และเมื่อการสั่นสะเทือนภายในเปลี่ยน ทุกสิ่งรอบตัวจะค่อยๆขยับตาม แบบที่คุณอาจไม่มีวันลืม
เมื่อเมตตาเริ่มซึมเข้าไปในจิตลึกๆ คุณจะเริ่มพบความจริงอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต นั่นคือ ความทุกข์หลายอย่างในชีวิตเราไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มันเกิดจากใจที่ยังไม่อ่อนโยนพอที่จะรับมัน เหตุการณ์เดิมๆที่เคยทำให้เราโกรธ จะไม่รุนแรงเหมือนเดิม คำพูดเดิมๆที่เคยทำให้เราเจ็บ จะไม่บาดลึกเหมือนเมื่อก่อน เพราะใจที่เต็มไปด้วยเมตตา คือใจที่ยอมรับความจริงได้มากขึ้น และเมื่อเรารู้จักยอมรับความจริง เราจะเจอสิ่งที่เปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริง นั่นคือ ใจที่ไม่สู้กับทุกสิ่ง แต่ใจที่เข้าใจทุกสิ่ง ใจประเภทนี้แหละ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เป็นใจที่ตั้งอยู่บนฐานความกรุณา ความอ่อนโยน และสันติ เป็นใจที่ไม่สร้างกรรมเพิ่ม ไม่ขยายทุกข์ ไม่ส่งต่อความโกรธไปให้ใครอีก ลองสังเกตตัวเองในวันที่ใจอ่อนโยน คุณจะพูดช้าลง ฟังมากขึ้น ใจจะรู้สึกเหมือนมีพื้นที่ว่างอยู่ตลอดเวลา แม้จะมีเรื่องหนักๆเข้ามา ใจก็ยังรู้สึกเหมือนมีที่ให้มันพักก่อน ไม่ใช่กระแทกเข้ามา แล้วจมทันที พื้นที่ว่างนี้เองคือผลของเมตตาที่คุณสะสมไว้ เหมือนบ้านที่จัดร่มรื่น อะไรเข้ามาก็ไม่ทำให้บ้านรกง่ายเหมือนเมื่อก่อน และในเวลาที่ใจคุณเปิด คุณจะเริ่มเห็นความจริงของผู้คนมากขึ้น คุณจะเห็นว่าทุกคนล้วนมีบางอย่างที่เขากำลังต่อสู้ คนที่ทำร้ายเรา บางครั้งก็เพราะเขากำลังเจ็บ คนที่พูดแรงใส่เรา ก็เพราะเขาไม่เคยได้รับความอ่อนโยนจากใคร คนที่เย็นชาใส่เรา ก็เพราะเขาเคยถูกทำให้ใจยับเยิน เมื่อเราเห็นตรงนี้ ความโกรธจะละลายไปเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ นี่คือจุดที่เมตตาเริ่มกลายเป็นปัญญา เพราะเรามองทะลุพฤติกรรมภายนอก เห็นความจริงภายใน และยิ่งคุณฝึกบ่อย ใจจะยิ่งโปร่งใส เหมือนกระจกที่ถูกเช็ดทุกวัน จนมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่า ตัวเองเข้าใจโลกมากกว่าที่เคยเข้าใจมาตลอดชีวิต เมตตาทำให้คุณมองเห็นความเจ็บปวดของผู้คน แต่ไม่ได้แบกมัน คุณเพียงรับรู้อย่างอ่อนโยน รับรู้ว่าทุกชีวิตกำลังเดินทางของตัวเอง รับรู้ว่าทุกคนก็ต้องการความรักไม่ต่างจากเรา เมื่อคุณเห็นตรงนี้ ใจจะขยายว่างออกไปอีก ความยึดมั่นถือมั่นจะลดลง ความอยากเอาชนะใครจะหายไป และความอยากให้โลกเบาลงเพียงนิดเดียว จะเริ่มเกิดขึ้นเอง และเมื่อคุณเจอเรื่องยากที่สุดในชีวิต เรื่องที่เคยทำให้คุณร้องไห้ข้ามคืน เรื่องที่เคยทำให้คุณพูดว่าทำไมต้องเป็นฉัน คุณจะพบว่า ความรู้สึกเจ็บปวดนั้น กลายเป็นครูอย่างแปลกประหลาด คุณจะไม่หนีมันอีกต่อไป แต่จะยืนอยู่กับมันได้อย่างสงบ เหมือนคนที่ยืนอยู่กลางลมพายุโดยไม่หวั่นไหว เพราะข้างในใจของคุณนั้นมั่นคง อ่อนโยน และปลอดภัยกว่าเดิมหลายเท่า เมตตานั้นเปลี่ยนคนได้จริง เปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริง ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกกลายเป็นสิ่งดีทั้งหมด แต่เพราะใจของเราไม่มองโลกแบบเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่หัวใจเราไม่เหมือนเดิมแล้ว นี่คือการหลุดจากความทุกข์ในแบบที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ชัดเจน เมื่อแผ่เมตตาจนใจเริ่มนิ่ง ความสงบจะค่อยๆ กลายเป็นบ้านของจิต ไม่ว่าคุณจะออกไปเจอเรื่องหนักแค่ไหน พอกลับมานั่งนิ่งๆ เพียงกี่ลมหายใจ คุณจะกลับเข้าสู่บ้านหลังเดิมที่อบอุ่น ที่ปลอดภัย ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความอ่อนโยน นี่คือสมบัติที่ไม่มีใครปล้นคุณได้ ไม่มีใครทำลายได้ และการเริ่มต้นทุกเช้าด้วยเมตตา คือการสร้างสมบัตินี้ วันต่อวัน ลมหายใจต่อลมหายใจ แบบที่เงียบ เบา แต่ทรงพลังยิ่งกว่าบุญใดที่จับต้องได้ คุณผู้ฟังทุกท่าน เมื่อฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้ท่านได้หยุดใจลงสักครู่ สูดลมหายใจเข้าเบาๆ และรับรู้ว่าในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ใจของเรามีคุณค่ามากกว่าที่ตัวเราเองเคยเห็น การแผ่เมตตาในยามเช้าไม่ใช่เพียงคำภาวนา แต่คือการสั่นสะเทือนพลังแห่งความดี ให้กระจายออกไปทั่วจักรวาล ทุกถ้อยคำแห่งความปรารถนาดีที่เราเอ่ย ล้วนสะท้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของความสงบ ความสว่าง และความร่มเย็นในชีวิต ขอให้ทุกท่านจำไว้นะครับว่า ใจที่มีเมตตาในตอนเช้า จะเป็นเหมือนแสงแรกของวันที่เปลี่ยนวันธรรมดา ให้กลายเป็นวันแห่งบุญ วันแห่งความโชคดี และวันแห่งโอกาสใหม่ๆ ที่จักรวาลพร้อมเปิดประตูให้เราเสมอ วันนี้ หากท่านได้แผ่เมตตาแม้เพียง1 นาที บุญก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ผลบุญก็ได้เดินทางแล้ว และพลังดีๆ ก็ได้เริ่มต้นส่งกลับมาหาท่าน ตั้งแต่ขณะที่ท่านตั้งใจทำความดีนั้น ขอให้บุญกุศลจากการตั้งใจฟังธรรม การเปิดใจรับแสงแห่งเมตตา และการแผ่ความดีออกจากจิตที่บริสุทธิ์ของท่าน ส่งผลให้ชีวิตของท่าน ร่มเย็น สว่างไสว ปลอดภัย และได้รับความคุ้มครองจากเทวดาผู้รักษา ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญ มีโชคลาภ มีกัลยาณมิตรรายล้อม มีปัญญาเห็นความจริงของชีวิต และมีใจที่หนักแน่นพอจะเดินผ่านทุกอุปสรรคอย่างสง่างาม เจริญพร ขอให้แสงแห่งบุญ และแสงแห่งเมตตานำพาทุกท่านสู่ความสำเร็จในทุกๆทางที่ท่านก้าวไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี และขอให้บุญใหญ่หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของท่าน ตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุครับ